เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2567 นายอัครเดช วันไชยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเยาวชนวัยใสห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมศาสตร์พระราชาสู่ประชาชน เพื่อเอาชนะยาเสพติด ซึ่งเป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน บูรณาการร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดแม่ฮ่องสอน และอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดขึ้น เพื่อให้ความรู้เรื่องพิษภัยของยาเสพติด ข้อระเบียบ กฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด วิธีการป้องกันยาเสพติด รวมถึงสร้างผู้นำเยาวชน ในการต่อต้านและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ทักษะความคิด และสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกายและจิตใจ ส่งเสริมและให้โอกาสเด็กและเยาวชน ผู้ถูกคุมประพฤติที่เคยดำเนินชีวิตผิดพลาดได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล และร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม แก่เด็กเยาวชนประชาชน และผู้ถูกคุมประพฤติ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย การอบรมให้ความรู้ บูธนิทรรศการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการบรรยายพิเศษจากพันเอกพงษ์ศักดิ์ ตั้งคณา วิทยากรชื่อดัง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และพัฒนาทักษะทางด้านความคิด ไม่ให้ตกเป็นทาสของยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียน กลุ่มเยาวชน ผู้ถูกคุมประพฤติ เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 800 คน ณ หอประชุมโรงเรียนปายวิทยาคาร ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน